สวัสดีครับผม อยู่กับผม Num Excavator ครับ โอ้ดูแต่ในข่าวครับเนี่ย ขาดจริงๆครับเนี่ย ดูครับ โอ้ นี่ครับ กำลังเร่งช่วยกันปิดครับเนี่ย ดูครับ โอ้ปลาน่าจะเยอะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแหมาด้วยครับเนี่ย ใช้หกล้อดำครับเนี่ยโอ้ ขนดินมาใส่ครับเนี่ยทอยลงไปอัด ตรงที่ขาดครับเนี่ย โอ้งานนี้ไม่ใช่ง่ายๆครับเนี่ย ดินมหาศาลครับกว่าจะเอาลงไปได้ครับเนี่ย ฝนก็จะมาแล้วครับ โอ้เห็นแต่ในข่าวครับ ปลาน่าจะไปกับน้ำครับข้างล่างนะครับ ครับใช้โกเบครับทอยดินครับข้างล่าง เรียบร้อยครับ นี่ครับหกล้อดำครับนี่ ทรายมาอัดโอ้ที่เทครับแคบครับนี่ อันตรายมากครับนี่ เอา ระวังลื่นนะลูกพี่โอ้ โอ้ลงแล้วครับลงแล้วเบรกไม่อยู่ เอาดีๆนะลูกพี่ดำเลยดำเลย เอา โอ้เกือบไหลครับเมื่อกี้ กำลังช่วยกันโยนดินครับเนี่ย โอ้ข้างล่างครับ ข้างล่างเซียนปลาครับ เซียนปลาเพียบเลยครับ ใช้เจ้ามือยาวครับกรมชล ซิมิโตโม210 LC วันนี้ไม่ได้มาล้วงวัชพืชครับช่วยกันโยนดินครับเนี่ย เห็นแต่ในข่าวครับเนี่ย โอ้มาเห็นกับตาครับใหญ่มากครับเนี่ย ไม่ธรรมดาครับเนี่ย คืนเดียวครับรู้เรื่องครับนี่หายหมดครับน้ำ โอ้เจ้าดินที่ไหนมาเยอะแยะครับนี่ถ้าเป็นเมืองจีนน่าจะขับรถลงเลยครับนี่ เนาะดูในคลิปนะครับประเทศจีนครับขับ10 ล้อลงเลยครับนี่ น่าจะทำทั้งวันทั้งคืนครับเนี่ย โอ้ขาดได้ไงครับ มีรูหนูหรือเปล่าถึงขาดได้เนี่ย พูดเล่นนะครับพูดเล่น น่าจะน้ำเต็มความจุครับฝนตกไม่หยุดครับเนี่ย โอ้ข้างล่างครับ คนหาปลา คืนเดียวครับนี่น้ำหมดนี่ ครับโอ้ มาแล้วครับนี่6 ล้อดำครับ2 คัน เอาถอยถอยลูกพี่ระวังลื่นนะ โอ้คันนี้หักได้เยอะครับนี่เอา เดก้าเกือบหลุดครับเมื่อกี้ งานด่วนครับงานเร่งครับนี่ พอพอพอ เดี๋ยวรื่น โอ้จับลงไปหาปลาด้วยครับนี่ ครับ ฝั่งนี้ทำ ตะแกรงครับตะแกรงใส่หิน น่าจะตะแกรงใส่หินกั้นดินทรุดครับ งานด่วนครับงานเร่ง โอ้เห็นแต่ในข่าวครับ สะพานไม้แกดำอ๋อ โอ้งานนี้หกล้อดำนี่รับเละครับดิ งานเข้าเลยครับหกล้อดำ โอ้ดูมันว่ายางจะเป็นแบนนะครับคันนี้ยางรั่วหรือเปล่าครับฝั่งนี้ ระวังนะรื่นนะ ฝั่งนู้นหน้าผาครับมัน โอ้น่าจะใช้เวลาครับกว่าดินจะไปถึงฝั่งนู้นครับ50 เมตรได้ครับเนี่ย ดูครับบรรยากาศ โอ้น่าจะประมาณหลายร้อยไร่ครับนี่พื้นที่ตรงนี้ครับนี่ มีแต่โคลนครับข้างล่างน้ำหายหมดแล้วครับนี่ ยางอ่อนยางอ่อน ยางแบกมา เกือบแบนเมื่อกี้ตั้งนี่ เส้นนอกอ่ะ แม่นวะ แต่อ่อนมาหักได้เมื่อกี้ <laughs> นึกว่ามันยางหัวไหม อ๋อ มือนจะไปเติมไหม เดี๋ยวทำแล้ว จะได้จะพ่อไงดินน่ะ พ่อไงเนาะ
แต่ในดินเต็มเลย
บ่เตรียมดอก จะว่ามันจากไหลได้นี่ครับมันชอบกัน มันก็หินนั่นแหละนี่ลงได้เนาะ
เราดินเลยแน่ไปแล้ว
ฮะ
น้องนี่ว่าได้รู้ น้ำแห้งแล้ว
เออ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ